ชาวราศีมีนฮะ เดี๋ยวหลังวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ ดาวพฤหัสดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับเขาจะย้ายนะฮะย้ายประมาณปีเศษๆนะครับจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ ซึ่ง ก่อนหน้าที่จะย้ายนะครับ เราควรเร่งทำหรือว่าควรเลี่ยงทำอะไรก่อนที่เราจะย้ายนะฮะเพื่อให้เราเฮงขึ้น เพื่อให้เราไม่เจอเรื่องร้ายๆนะฮะโอเคนะครับ บอกกันนะครับว่าหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายหลัง สามสิบ เมษายนนะครับเรียกว่าคุณจะมีการเดินทางบ่อยขึ้น การเข้าสังคมบ่อยขึ้น การทำอะไรหลากหลายอย่างหรือบางทีนะ อยากจะทำอะไรเป็นพิเศษนะฮะ ไอเดีย หรือว่าความคิดต่างๆ บางทีเรามีไอเดียใหม่ๆนะครับ เราอยากทำหาจังหวะไม่ได้สักทีนะฮะ เดี๋ยวหลัง สามสิบ เมษายนนะครับ มันจะเริ่มมีช่องทาง เริ่มมีไอเดีย หรือแม้แต่อยู่เฉยๆนะครับบางทีไม่อยากเปลี่ยนแปลงหรอก แต่ว่ามันก็จะมีเหตุนะครับให้เกิดความเปลี่ยนแปลงนะครับทางใดทางหนึ่งนะฮะ ฉะนั้นครับอย่างแรกครับจากนี้ไปก่อนที่ สามสิบ นะฮะ ถ้าคุณมีไอเดียสิ่งใดก็ตาม หรือมีความคิดอยากทำอยากขาย อยากขยับขยายนะครับ อะไรที่เราอยากทำพิเศษนะครับ คุณเตรียมความพร้อมนะฮะ เตรียมสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำอาจจะต้องเตรียมเสบียงคือเงินนะฮะไอเอาวางส่วนไว้ก่อนเพราะว่า มีโอกาสที่จะใช้เงินหมุนหรือว่าต้องลงทุนหรือว่าจำเป็นต้องใช้ในการต่างๆนะครับ นอกเหนือจากที่เราคาดคิดไว้พอสมควร เพราะฉะนั้นเตรียมเรื่องเงินด้วยนะฮะ อย่างที่สองครับ มันจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นถูกไหมฮะ ก็ดูเรื่องของ รถรถนะฮะ ดูสภาพรถหน่อยนะฮะ ถ้าใครที่แบบรถกำลังจะเสียหรือกำลังจะพังครับ ช่วงนี้ไปทำให้มันดีขึ้นนะฮะ หรือว่ามันจะต้องมีเหตุปัจจัยเดินเขาว่าเดินทางนะครับ ไม่ใช่ว่า จะต้องไปทุกวันนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะรู้สึกได้ว่าเออเราก็อยู่ไม่ค่อยติดที่ อยู่ไม่ค่อยติดบ้าน หรือบางทีอยู่ไม่ค่อยติดบริษัทนะครับ แล้วแต่ว่างานของเราคืออะไร แต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่ามีการเข้าสังคมมีการเดินทางบ่อยขึ้นนะฮะ ฉะนั้นยานพาหนะก็จำเป็นนะครับ ที่จะต้องให้มันสมบูรณ์นะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหากลางทางในวันสำคัญแล้วมันจะยุ่งนะครับ โอเคนะฮะ เรื่องต่อมาครับ แปลว่ารถก็ให้ดูนะฮะ เข้าไปศูนย์เข้าไปอู่แล้วก็ให้เช็คเต็มที่สักรอบนะครับ ในรอบปีนะฮะ แล้วก็ต่อมาครับ อะไรที่คิดที่อยากทำเมื่อสักครู่นี้ที่บอกนะฮะ บางทีก็อยากจะค้าขายนะครับ ก็ดูดีๆว่าอยากขายอะไร หรือว่าอะไรที่เราถนัดเป็นพิเศษนะฮะ หรือบางทีมันมีแรงบันดาลใจ ในสิ่งต่างๆที่ผ่านมา เราอาจจะไม่อยากขายกันนะฮะ แต่ว่าอยากเรียนนะครับ เออหรืออยากเรียน อยากมีวิชาใหม่ๆเกิดขึ้นนะฮะ ก็ทำได้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันจะมี การเปลี่ยน จังหวะเวลานะฮะของชีวิตเราในช่วงต่างๆ ปกติเราวันหยุดเราก็อยู่บ้าน แต่ในอารมณ์อยากเรียนมีคอร์สพิเศษอะไรก็ตามนะฮะ จะเป็นการเรียนเพื่อ ก่อให้เกิด รายได้หรือว่าอาชีพในอนาคตก็ทำได้นะครับ เห็นไหมฮะ เพราะว่าช่วงนี้นะฮะ คุณลองดูนะครับ สิ่งใดที่อยากทำอยากเรียนอยากเรียนคอร์สอะไรอยากมีวิชาเรื่องอะไร อยากจะค้าขายไหมอยากจะ ลงทุนอะไรหรือว่าอยากจะมีความรู้อะไรเป็นพิเศษนะครับ ลองดูคอร์สลองดู สถานที่นะครับ แล้วเดี๋ยวเวลามันจะมีโอกาสได้ไปอยู่ในจุดใหม่ๆนะครับ หรือส่วนใหม่ๆเนี่ยได้ได้นั่นเองนะครับ ก็โอเคนะฮะ ประการต่อมาครับ อันนี้เรียกว่า เป็นช่วงของการทำใจอย่างนะฮะ ถ้าใครที่แบบชีวิตแบบอยู่ในกรอบแล้วก็ไม่ค่อยชอบเจอคนนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ไป งานต่างๆหรือภารกิจต่างๆ จะพบปะผู้คนมากหน้าตาเพิ่มมากขึ้นนะครับ จังหวะดาวมันดีนะ เรียกว่ามีโอกาสได้เจอคนที่ มีเครดิตนะฮะหรือว่าเป็นสังคมใหม่ๆนะครับเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตนะฮะในกลุ่มใหม่นะครับ ทางใดทางหนึ่งเดี๋ยวเจอแน่นอนนะฮะบางทีอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่ๆกันนะฮะแต่อย่างน้อยจะมีคนก็มาสนิทกันมากกว่าเดิมนะครับจากนี้ไปนะครับ แล้วประการต่อมานะฮะ ถ้าใครที่เล็งๆไว้นะฮะไอ้สำหรับคนที่มีความพร้อมในระดับหนึ่งแล้ว แล้วต้องการจะซื้อยานพาหนะนะครับซื้อรถนะครับจะเป็นรถ กี่ล้อก็ตามนะไอ้บางคนมีแล้วรถยนต์นะฮะอยากซื้อมอเตอร์ไซค์หรืออยากบิ๊กไบค์อะไรก็ตามนะครับแต่ว่าต้องบอกว่า มันต้องมีความพร้อมในระดับระดับหนึ่งแล้วนะฮะแต่ว่าลังเล ซื้อดีไม่ซื้อดีจะซื้อได้ไหมเนาะนะครับหรือว่าเงินมันจะพอซื้อหรือเปล่าแต่อยากได้เหลือเกินนะฮะ ใกล้ความมั่นใจว่าได้ว่าสิ่งที่คุณสะสมผลงาน หรือเครดิตหรือเงินนะฮะต่างๆที่เอามาประกอบเพื่อที่จะ นำไปซื้อหรือนำไปผ่อนนะฮะก็สำเร็จนะครับ จังหวะมันได้ มันก็จะพร้อมแล้วก็ทางศูนย์ก็จะอนุมัตินะครับก็แปลว่าอย่างน้อยใครที่ตั้งใจนะฮะอยากจะ ซื้อมาขายไปซื้อขายรถนะครับหรืออยากจะมีอะไรคันใหม่ๆ ก็จะมีแนวทางที่ทำสำเร็จนะครับแต่ต้องพร้อมในในระดับหนึ่งแล้วนะฮะบางคน มีหนี้สินมหาศาลนะครับแล้วทุกอย่างไม่ค่อยพร้อมไม่ไม่ไม่พร้อมเลยก็มีนะฮะ แค่อยู่กินแบบแหมวันต่อวันก็เหนื่อยแล้วนะครับ อ่าเคสอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีความพร้อมก็เพราะเคสอย่างแบบนี้ก็ก็ต้องลุยแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องงานหรือว่าเรื่องเงินล่วงหน้าก่อนเรื่องรถก็เอาไว้ก่อนนะครับ แต่ข้อสำคัญครับต้องบอกว่าช่วงนี้ครับ จากนี้ไปเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใคร มีโอกาสสำเร็จนะครับนั่นแปลว่าคุณต้องลองติดต่อ คนต่างๆที่เรารู้จักนะครับจากนี้ไปนะ เพื่อนผู้ใหญ่ คนรู้จักนะครับต่างๆนานาเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวจากนี้ไป คุณจะได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานบ่อยขึ้น ไม่ใช่แค่คนสองคนนะฮะบ่อยขึ้นเลยนะครับอย่างที่สองคืออาจจะเป็นคนที่เคยร่วมงานกันมานานก็จะมีเหตุให้พบเจอหรือมีการทาบทามนะครับ หรือแม้แต่เราไปทาบทามเขาก็ได้ นั่นแปลว่าชาวราศีมีนนะครับ ถ้าจากนี้ไปลองคุยลองใกล้ชิดแล้วก็หาวิธีนะครับที่จะติดต่อคนเก่าๆคนเดิมๆไว้ล่วงหน้าเพื่อถึงเวลา อีกสามเดือนห้าเดือนคุณอาจจะจำเป็นต้องมาเจอหรือว่าจำเป็นต้องขอให้ช่วย มันจะไม่ได้มันจะได้ไม่แบบอยู่ๆก็มาขอร้องนะครับแต่ว่าเรารู้จักกันก่อนหน้านั้นแล้วนี่หว่าฮะฉะนั้นช่วงนี้เป็นการเชื่อมสัญญาณคนเก่าๆ คนรู้จักเก่าๆนะฮะญาติพี่น้องเก่าๆใครที่ไม่เจอกันมานานนะฮะก็เขียนสารทุกข์สุขดิบอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวจำเป็นเนี่ยเดี๋ยวปีนี้อาจจะต้องวานให้ช่วยบางอย่างนะครับโอเคนะฮะนี่คือเรื่องราวก่อนสามสิบเมษายนคุณทำสิ่งเหล่านี้นะครับ รับรองถึงเวลาหลังสามสิบปุ๊บ มันจะต่อกันติดมันจะเนียนในการที่จะทำอะไรสักอย่างหรือเริ่มอะไรสักอย่างสำหรับชีวิตเราตัวเรานะครับโอเคฮะโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับ สู้กันต่อครับสวัสดีครับ